สาธิต การแหย่จมูกนะคะ แหงนคอ สี่สิบห้า องศานะคะ เป็น nasopharynx นะคะ
อะไร
เด็กหญิงฟอร์จูน
มันชนเพดาน
อะไร
โอเค
เด็กหญิงฟอร์จูน
โอเคนะคะ
หนูเล่นเกม
ตาแตกเลย
เล่นเกมอย่างเดียว
หมุนนะคะ
เล่นเกมอย่างเดียวเหรอ
จน
ไม่สน
ไม่ได้เอาลึกมาได้ มันเป็นไม่ได้แข็งเหมือนอันนั้นเนาะเหมือน
โอเคนะคะ แล้วก็หมุนนะคะ หมุนตรงนี้นะคะ หมุน
ดูตาแตก
ให้มันเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็หัก
แต่ตอนนี้ชัวร์เลยนะครับเพราะว่ามันลง
สุนได้หักไหมหรือไม่ต้องหัก
ไม่แตะลงไปเลยมันจะดูดยึด
ใช้คนคนเฉย
โอเค
ไม่ต้องหัก
โอเค หลังจากนั้นเราก็จะตรวจด้วย เอ ที เค นะคะ kit test นะคะ แกะ เอาเอา leaflet มาให้นะวันนี้
ตัวไหนครับ
ตัว <coughs> ตัวเปิดอ่าน โอเคนะคะ หลังจากหมุนเสร็จนะคะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันมีเครื่องวัดเครื่องอะไรดู
จริง จริงๆเขาให้หักนะคะ หมุนเสร็จ
นี่ที่คืนแต่ต้น
อ่าแล้วก็หมุน
ลบ
แล้วขีด
ขีดเดียวสี่เลย นี่ไงเรียบอะไรนะ
หักไม่นั่น อืม นี่ มันมีรอยหักของมันอยู่
บวกหรือลบ
ทิ้งขยะ
ลบโอ้ยเนาะ สี่ขึ้น control ที่เดียว
ห้าหยด
ปิดไปเลยครับปิดปิดไปเลยครับปิดไปเลย
ลงโทษเลย
โอเคครับ หลังจากนั้นตรวจนะคะ
นั่นได้แล้ว
ตอนนี้ ตอนนี้คิดเป็นคิดเปล่านะคะ พอคิดเปล่าหลังจากตรวจนะคะ ของนายยุรนันท์นะคะ เดี๋ยวต้นเขียนชื่อตัวเองนะครับ
ครับเขียนชื่อใส่
เดี๋ยวอย่าคนเข้าระวันลงเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
กี่หยดครับนวล บอกด้วย
ห้า
เฮ็ดแต่ผู้เดียวได้ไหนเฮ็ดแต่ผู้เดียว
ห้าหยดครับ
แง่ผู้เดียว
โอเค เรียบร้อยค่ะ รอผล สิบห้าถึงยี่สิบนาที ตอนนี้ ตอนนี้รอผลสิบ